GarminForerunner45 นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือหูยึด สายนาฬิกานะครับ ขาดหักหายไปนะครับหนึ่งข้างนะครับนี่นะฮะที่เป็นหูยึดแบบนี้นะครับ ฝั่ง ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการ ย้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างนะครับมาที่ชุดฝาหลังใหม่ ซึ่งเป็นอะไหล่Garminแท้ 100%ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่ายแล้วก็ซ่อมนะครับ ก็ตรงนี้ เดี๋ยวทำการย้ายมานะครับ ก็จะกลับมา ใส่สายนาฬิกาได้ครบ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ ขอบคุณมากนะครับ ตรงนี้ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมกับเรานะครับ เราก็มีความชำนาญแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ในการซ่อมGarminเป็นพิเศษนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ